อืม อีกเท่าไหร่วะเนี่ย ก็คือถ้าหากว่าผมตามไปสักแสนหนึ่งผมก็ได้แล้วฮะ
และก็ใช่ฮะ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นคงไม่มีคลิปในวันนี้
เพิ่มเติมนะ เงินในเกมนี้ฟาร์มยากมากฮะ คนเล่นจบตาหนึ่งมันให้มาแค่หมื่นเดียวจะบ้า
และก็ใช่ฮะ นี่คือผลงานหลังจากนี้
Oh no!
แอสโฟไปหนึ่งไทเกอร์ อ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยาอยาอยา อเมริกา โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบละเกือบละ แอนเซอร์โฟ แล้วก็ทีสามสี่ไอเอสหนึ่งนี่หว่า โอ้ยโฟเวียตกระสุนโซ
Oh!
โอ้โหกระสุนโซเวียต
What the dog doing?
อ่ะ ฮัลโหล อ่ะ
Hello guys, welcome to
ไปหนึ่ง อ่ะ อู้โซเวียต
Hi.
No, no, don't do it.
โอเคไปต่อ ไทเกอร์เหรอโอเคไทเกอร์จริงด้วย โอเคไทเกอร์ไปหนึ่ง
Yeah.
Dude, stop. Let me go.
โอเค เราเปลี่ยน side เหอะพวก อยู่นี่มันก็ไม่ได้แล้ว ว่าไปพวกเราเปลี่ยน side ดีกว่านะพวก แม่งเลย
That's pretty good.
ไป ประตูคงไม่น่าไปเล่นตรงนี้แล้ว น่าจะไปตรงนู้นปะค่ะมั้งตอนนี้ไงเจอแล้ว โอ้โห โอเค มันตายแล้ว โอ้โห ไอจีสุดเลย มาสิ โอ้โห
Oh no!
Hello guys,
ไปหนึ่ง เฮลิคอปเตอร์ หลบหลบ
Nope.
อุ้ย โอเค นึกว่าจะก็ damage of ไอ จี ซะแล้ว บาด ตรงไหนวะ ไอเทมอยู่ไหน เทม ไอใครแม่งรับมือฝั่งโน้นวะ แป๊บแป๊บหนึ่ง มึงมานี่ดิ ไม่ตามแล้วแหละ แต่ก็ยังขาดอยู่ดี โอ้ my god ขาดยัดทองไปก็คือได้แล้วนะ จบเลยนะ อิตาลีแทงบัว ตาม
Huh?
อ้าวโอเคโอเคโอเค
และพอผมซื้อมาปุ๊บผมก็ลองเล่นเลยฮะ ผลงานก็ตามนี้เลยฮะ
ปี๊บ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 ไป ไม่ตายไม่ตาย ไม่ลาแขกไว้ โอเคแหกหนึ่ง